นางสาวอัมพรมีปัญหาอะไรชีวิต
อ่า หนูสื่อลูกเสร็จแล้วพนิขาปวดไม่หายอะค่ะ ขาเท้าบวม
เท้าบวม
ค่ะ
เท้าบวมครับ
แล้วก็เข่าค่ะ
เข่าเสีย เท้าบวมเข่าเสีย
หนูอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างคะ
เกี่ยวกับสัตว์หรือเปล่า
เกี่ยวกับภาษาหรือเปล่า
ท่านเทวดาเขาสงสัยว่าขาเจ็บขาบวมเข่าเป็นปัญหาไม่ยอมหายสักทีหนึ่งกรรมเกี่ยวกับเรื่องสรรพสัตว์หรือเปล่า
ท่านเอ๋ยชื่ออะไรกันเล่าหนา
ชีอัม
ไหนเอ่ยขานชื่อได้ยินหน่อยสิครา
อัมพรไตรทองค่ะ
ยังไม่ชัดเจนหนาแหละท่านแล
อัมพร
อัมพร
ไตรทอง
ค่ะ
ชื่ออัมพรใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
มาถามกันใช่ไหมเล่าหนา
ใช่เลย
ทำไมจึงเจ็บปวดในแข้งขานั่นแหละครา
ใช่แล้ว
เห็นภาพเช่นนี้หนาแหละท่านแล อันนางคนนี้ในอดีต ที่เคยติดอยู่ตรงนั้นนั่นแหละหนอเคยดักสัตว์หมูป่าไว้แหละพอ หนีบขามันหนอแหละท่านแล
เราสรรพสัตว์ ชาตินี้ไม่ทำชาติที่แล้ว
ยังเจ็บปวดหัวหวนแหละท่านเอ๋ยไม่รู้เลยชะตากรรมนั่นแหละหนา ว่าจะตายทรมานกันแหละครานางนี้หนาเคยทำไว้แต่ก่อนแล้ว
ชาตินี้ด้วยใช่ไหม
ชาตินี้ไม่ได้ทำแต่พวกสัตว์เล็กๆน้อยๆค่ะชัด
ชาตินี้น้อยครับ
กบเขียด
ชาตินี้มีแต่สัตว์เล็กๆน้อยๆครับ
ชาตินี้เล็กน้อยแต่ชาติที่แล้วมากมายใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยท่านนึกภาพออกเลยไหมเล่าหนาเอาดักไว้ใบไม้ปิดบังคราสัตว์อันใดเดินมาหนาก็หนีบกันทันท
อ๋อใช้เขาเรียกอะไรว่าเครื่องดักเครื่องอะไรใช่ไหม
ี
ครับมันจะเป็น
เห
คล้ายๆพวกไม้ครับ
มือนซุ้มเหมือนอะไรใช่ไหม
ครับ มันจะตี
ไม้ตีขาตีแข้งตีหัว
นะครับ
อ้าว มาเวลานี้ยินยอมแล้วใช่ไหม
ยินยอมค่ะ
ยินยอมที่จะใช้หนี้แล้วต้องใช้เวลาเท่าไหร่ทำอะไรบ้าง
ท่านเอ๋ยยินยอมแล้วใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
ให้นางนี้รู้กรรมนั่นแหละค่ะรวมสรรพสัตว์หนาให้ได้เลยเอาไหมแล
เอาค่ะเอาหมดเลยค่ะ
รวมไปหมดเลย
ทั้งหมดเลยนะท่าน ให้รู้กรรมกรรมเก่านั่นแหละหนอทั้งกรรมใหม่ที่สร้างไว้นั่นแหละพอ60 วันหนอนางได้ไหมเล่าเล
ได้เจ้าค่ะ
60 วันได้
ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ท่านเอ๋ยให้นางเลยนำชุดขาว2 ชุดหนาหนังสือสวดมนต์2 ชุดค่ะสังฆทานนั่นหนาผักและผลไม้เอ๋ยกล่าวคำขอขมากันด้วยท่าน ให้รู้กันว่าตอนนี้สำนึกหนาอันใดทำไว้นั่นแหละค่ะเอายบยาสังฆทานด้วยนั่นแหละ อันปล่อยสัตว์ด้วยท่านเอ๋ยสัตว์ใหญ่เลยด้วยได้ไหมเล่าหนาอันเป็นเต่าได้หน่อยแหละครา
ได้เจ้าค่ะ
สักห้าตัวหนาและท่านเล
เต่า5ตัว
ได้
ไม่ใช่
ได้
เจ้าค่ะ
ตัวแค่นี้นะท่านเอ๋ย
เจ้าค่ะเข้าใจค่ะ
หาให้ได้มากเลยเท่านี้หนา
ค่ะ
หาให้ได้อย่างนี้นั่นแหละคราเหมือนกรรมเจ้าหนาทำไว้นั่นแหละ
ตั้งใจหาให้ดีแล้วกัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ตัวขนาด พอดีพองามไม่เล็กจนน่าเกลียด อ้าว สรรพสัตว์เอาอะไรนอกจาก ที่ได้บ่าวมาแล้วบ้าง
เอาบุญดีกว่าท่านเอ๋ยที่บอกไปเลยพอแล้วหนาสุดแล้วแต่มนุษย์จะตั้งใจอโหสิกรรมกันไหมคราถ้ามนุษย์นั่นหนาทำได้แล การเจ็บป่วยจะทุเราเบาบางแล อันเจ็บแท้ก็จะจางบางและหายหากถ้ายังเจ็บรู้ให้รู้ทันทีกายว่าบุญนั้นไม่ถึงกายสรรพสัตว์กันนั่นเอ๋ย
สาธุ มาประมาณวันที่ 14
ก็ ยินดีชดใช้
ค่ะยินดีค่ะ
วันไหนเริ่มต้น
วันที่ 14นะคะ14มกราหนูขอกลับบ้านก่อน
กลับบ้านก่อน 14 มกรานี่แหละ
14มกราเนี่ยค่ะ ค่ะไม่เกินนี้ค่ะ
ต้นปีนี้ โอเคมีอะไรขาดตัวบกพร่องอีกหรือเปล่า
ครบแล้วท่านเอ๋ยเอ่ยขานบอกเลยแล้วแหละหนาให้ทำตามที่บอกเธอนั่นคราทำได้หนาก็จะเบาตัวนั่นแหละ
สังฆทาน จบ
สาธุค่ะ
ท่านเทวดาเมตตาแล้วรายต่อไป